ล่างเดินทางพี่น้องเอ้ยล่างบุกป้าตอนนี้นะลัางบุ้งป้าอยู่นี่ต้นไม้เพล็กไม้โจดไหมนนั้นทั้งหมดนีด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้วโอ้ด่านนี้ผ่านมาหลายด่านเลยย่างจะด่านได้เป็นหัวทางออก

รถไทยจังมาได้รถจักรยามาไม่ได้เออธรรมชาติ์ไอล้อนี่จงดานเอ้าวหื่ดานอีเลได้ทุกคนเลยเออดานที่ซีฟดานที่ซีฟเลยนี่บอลเรอร์มีดานก็มีป้าไม่เพคทุกคนเลยจะได้รอดป้าไม่เพคอีเลบ้านนี่โลำบ้ากลำบาก เบิ่งเขาทุกคนเอ้ยรวยยิ่มาก็มาได้เออมาส้มแถวป้าไม้เป็กมีนะแถวด่านนี่นะเออกำมิตี้มันทุกมันยะเออไปสัมผัสมาแล้วมื่อี้ก็ได้เออเดชโซเฟอร์เพิ่องต่โอ้ยคุณจักกำนานทางดีจ้ะเออเบิ่งได้ไหมต่อหน้าได้เบรวิดเบรวิดเบรรถเบรบรถทุกนเอ๊บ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  กินยาเอาเออลงไปละฮกาเสร็จป้เยได้ักได้บ่ับ่มีานได้บ่้ชมโอ้ไม่ดแล้วจักจนดับบดเาขำกบขำโซเฟอร์จัดการพี่ละมบดไงเดียไม้ทุเีอนเขาเห็ดนี่นะไม่เตะบอกเตะัาเตะน้ำเตะห้องบ้านเตะน้ำมันอ้อบ่เห็ดเห็ดบดอ้อ เป็นน้ำไหมนั่นแหละไม่แค่ดินไหมลายเนี้ยยุ่งเลไม่แค่นินลายแถวนี้เนาะอยู่ทางเอาเงินนี่สาเฮาตขึ้นมาถ้าจะซื้อถือขี้เนื่อขี้เนื่อเนี่ยมอกรถปุ้ยอ๋ออันนี้คือทีมงานได้หน่อยทีมงานกะมีแต่ขี้เนื่อเบอร์ตองแล้วเต็มโฮเต็มหางกระยามั่นวาชัน ตั้งต่อทุกคนเลยนี่เดี๋ยวนี้มีตะหอนไหมเฮตุบดเัมงหน่ไม่แต่ห่อนี่ม่แต่ห้อนี่กเป็ั้ก่อเอโคกยังนนี้โกเล็บงือกเกเล็บเงือเล็บงือเออโกเล็กงือนี่โอ้ปุ้งหยุดแถวบ้นต้่อไม้่น้องข้าวโดเแมันเป็นตไม้บาด่บอกเป็นห้าย่างเนาะ

ทุกคนเอ้ยขางนี้ทางนี้ตอนนี้จเอกะเ็นกระเนกระเดลงนทุกคนเอ้เออมันมื่นมีชีวิตป้าในรูบอเนทุกคนชีวิตป้าเลไปได้ทุกคนเดี๋จะมื ขางบอเออพี่อ,อตอนนี้กำลังลงตะดานทุกคนเลยเ,ออเริ่มลงแล้วก่อนจะดาน ไม้ตันบ่ไม้ตันทางบ่อไปได้บ่เออเขาตันเอาแล้วโอ้เสือชันเสือยุ่งนด้หนิได้โนแม้เขามีตันนี่เสือเบิ้งเอาหนิน่ะเอาละไปเลยโอ้ตุ๊กไม้ไปเยอะหนิเนาะเออไม้เสืองูเออคือกันเนาะโอ้เขาหากตัดนี่ได้หนิโอ้เสือชันรถยู่นี่เหมือนนี่เนาะ กัราขึ้นละมืดปั๊บโลแแล้วรถกรบรน Saint ี่แหละบีอันนี้หอยหลดเดี๋ยวมาเนาะเออรถนังขับไปมีงอสิเป็นการเต็งงานนี่ยนี่กโถหาเฮ้เจอเออเอาเอวางก็จะสีเอาลอดลอดขอบรถตันี้ที่มีงานในขอโคงก็อกัน ลังหูป้าดนปูนป้าอยู่ด่านป้าพรนี่มีแต่ป้าไม้พรกเสมอทุกคนี่นี่คือด่านป้าพรอ้สูไม้พรกเสมอเนาะเพ็กน้อยเออเ้อกเปดเดอเนาะเออก้าวขึ้เอ สเปอร์ลอยอยู่แล้วคือโค้งไปภูนอมาในนอโค้งตึ้งไม่พลิกไม่จูดไม่เหลือทั้งหมดไม่ปลาไหลไมปลาไหลไมปลาโยกไมีปลาจุกเออ

เอ็ดด้ยโอ้โหได้รอดไปฮ่าฮ่าฮ่าเับไปทางไหนเดยว่าไปไม่รูลอได้ดอตอัไปทางไหนโอ้ทางนี่เอกระโดดเหรออ๋ขับไปเนยเรื่อนี่เรือเบ้างไหลได้เบล้อได้ไหมจเบิ้งยันไม้ถังอันน ทั้งใส่เออสายน้ำมันข้างนะนะคอยไปเร่งหนึงไงเร่งหน่งหยกขึ้นไอ้สุโปรเลยโค้อ้นสุดยอดโอ้คอยเดูคอยดูเอาสิไปไหนไหนฮ็ดการนั่นเท่าไหร่โคมก่อนทุกคนว

วิทแล้วบ่วันนี่วิ่บนยะหรือบนฮวิแล้วเนาะบนป่าบนดงทุกคนเอ้ยเอผ่าเห็ดเอาเปอร้อยใ่อยพาไปโอ้ยเฮ็ดเเออเนรักอะไรพารถยนาไหนากอยอดรถออีร เบ้งพื้นมอกไม่ได้ลงทางอแลแต่ไแลแต่ปุ้ยมาไดบงนี่เสยโยไปใช้ทางเส้นตลงกานนะครับไปวางเข้ามไปวาง้มืออันนี้เนี่ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนัยเป็ดนั้นตรงนั้นตรงัร้รง เาไม่เพกเลยใครได้ใครได้ลเลือทอดาไมเทอีแล้วบานเออเศรษยะอีแล้วดฮะต่างทางอยู่ฮะเบิ่งได้แม่นนามบ่เอ,อ,เอ,อเย พืดไปคอยพืดไปนี่แหละตามมันวีดจนมันพืดข้างอ๋อ้าป้าไม่พิกนี่เนาะโอ้นี่กระดานอีนี่กระดานกับดาน ร่างเดินข้างพี่น้องเอ้ยร่างบุกป่าตอนนี้นะร่างบนป่าอยู่ด,ดไิไม้เพ็กไม้โจดรไม้อันนั้นทั้งหมดสิโดด ดันนิ้วดานนิ้วเออดน,นิ้ผ่านมาหลายดานแนละ้วยังยังจะ,ะด,งด่นนี้กัตัองทไป้ดเออดนานทั้งหมดเราไม่เคยลากเลยค้ำเลยนะทุกคนเลยประมาณ4โมงกว่า